ส่งเข้ากลางไปวิ่งเลยวิ่งทำทางทำทางพี่ทิมไปแล้วน้องโอ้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 ซัดเข้าไป ไม่วิ่งวะขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายทิมทะลุมาชิปมาไม่ล้ำหน้าเล็งเสาไกลโอ้โห เป็นไงคมปะ งงอะดิว่าทำไมผมเล่นเกมบอลเก่งขนาดนี้ บอกถึงฝีมือของผมดิพูดดิ
Really is quite fabulous.
นี่ถ้าผมเกิดไวกว่านี้นะ ฟีฟ่าท้าเกียนหน้าต้องเจอกับผมอะในงานออฟไลน์อะ
All his own doing.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรัฐไรและวันนี้นะครับคุณอยู่ในเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง ผมต้องบอกทุกๆคนเลยว่า เป็นไงเท่เหมือนกันหรือเปล่า นะซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนไปลงสนามไปดมกลิ่นหญ้าไปดูผมแบบเช็ดขอบสนามเลยผมจะพาทีมบราซ่าของผมเนี่ยเตะอย่างเต็มข้อรอเต็มแข้งเข้าไปที่สามเหลี่ยมแบบคมๆให้สะเทือนเสาไปเลยวันเนี้ย บอกเลยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารู้จักตัวเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง ก่อนเลยดีกว่าครับ ซึ่งตัวเกม eFootball เนี่ยนะครับผมสามารถเล่นได้ทั้งนะครับ พี ซี นะคอนโซล iOS แล้วก็ Android และที่สำคัญนะครับผมฟรีอีกด้วย นี่เป็นยังไงบอกแล้วรอช้าไม่ได้แล้วอยากสัมผัสความมันก็ไปลุยกันเลย มาครับผมซึ่งวันนี้นะครับมีทีมต่างๆให้เราเลือกมากมายเลยนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลนะครับแต่ทีมที่ผมจะพาไปวันนี้ก็คือบาร์เซโลนาและหลังจากนี้นะครับอย่าพึ่งกอไปไหนยังมีเปิดกาชาอีกนะครับผมมันแน่นอนไป Let's go ถ้าพร้อมแล้วเจอกับใครดีอาร์เซนอลไปเลยแล้วกันเออเห็นอาร์เซนอลแล้วนึกถึงพี่บอยซิกนะครับตำนานแต่ไม่นานมากหรอกเจอกู นี่เป็นไงโคตรเท่ภาพอย่างสวยนะครับผมและอยากจะบอกนะครับตอนนี้ตัวเกมเนี่ยได้ทำการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่นะครับแล้วก็ปรับปรุงนะครับผมตัว patch bug ต่างๆให้ไหลลื่นสุดๆไปเลยพร้อมแล้วก็ลุยเลยลงสนาม
And a few goals.
มามาไม่ต้องพากผมพากเอง
I suspect I probably overstretched my, my level.
เฮ้ย ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยโอ้โหแปลก
Just miss it. They are up and running already.
แปลกแปลก แปลกแปลกนิดนึง เอาสกัด หลังครับผม
Peter, tell me this, who are you looking for in particular here?
รู้รู้ว่าเขาจะส่งรู้รู้แล้ววิ่งไล่มาโอ้อ่านเกมขาดไง
Well, someone I really like the look of, Peter,
เอ
would be Thomas Partey.
อ ส่งบนมาครับ
Uh, I mean, we all know what a great ball winner he is.
อันนี้มือผมเล่นนะถอย หลัง
Moved on forwards.
เฮ้ย นี่ไงตัดบอลโอ้ยแล้วทำไมส่งอย่างนั้นนะลูกพ่อเหรอเข้าอีกหนึ่งรอบเฮ้ยได้ ได้นะส่งเข้ากลางไปวิ่งเลยวิ่งทำทางทำทางพี่ทิมไปแล้วน้องโอ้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 ซัดเข้าไป ไม่วิ่งวะ
That was nice, but not quite the end product required.
เอาตรง เลยนะถ้าได้ จอยนะผมถนัดกว่านี้
That was created because of
เมื่อกี้นะ ถ้าผมวิ่งนะรับรองเม็ดเมื่อ
great lively movement, which pretty much dictated the pass.
กี้เป็นเม็ดที่แบบ เอา อะเม็ดที่สวยอะเอาแล้วแล้วแบบนี้
Now it's Luuk de Jong.
ขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายทิมทะลุมาชิปมาไม่ล้ำ
It's a good ball, he could be in.
หน้าเล็งเสาไกลโอ้โห
Is he surely? And through to the goalkeeper.
เป็นไง คมปะงงอะดิว่าทำไมผมเล่นเกมบอลเก่งขนาดนี้ส่งคืนก่อนเพื่อนอย่าซ่า
De Jong.
ยังไงครับโอ้สวยเลยช็อตนี้มาแล้วมาแล้วเข้าไปเลยเพื่อนและเปิด
Cross is blocked, and that's a corner.
โอเคเตะมุมหมอเข้าไปตรงกลางเลยเปี้ยงโชว์ลูก
In with a header!
โอ้ยเห็นปะ
Is this
มองมันเนี้ย
by that block?
สะบัดอะแบบแค่ สะบัดคอดู
Yeah, and he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
เปิด โคตรแม่น สุดปลายมือแล้วว่ะ ส่งมาก่อน วิ่งเลยครับวิ่งเลยลูกพี่
And it's Luuk de Jong.
ไหลล่างสุดโอ้ดูไม่ทันนะดิน้องๆ ดูไม่ทันนะดิ
He's in here!
น้องๆแล้วแล้วแล้วสัตว์โอ้โหเต็มเต็มผมบอกเลยว่าเต็มแข้ง
What a sight of goal. Well, players of his stature just live for moments like that.
แล้ว แบบนี้ เลยอ่ะแบบ เงี้ยวตัวเป้ง
Another really important contribution as we near half-time, and it can make such an impact on his mindset.
เรียบร้อย ไปดิ ออก นำหนึ่งศูนย์ไปดิครับ หนึ่งเม็ดอันนี้แค่เริ่มต้นครึ่งแรงเหลือสี่ นาที
And that really is so, so impressive.
อันนี้แค่เริ่มต้นนะ เอาไปก่อนนะ
Oh, that's wonderful to see.
เออ เอาไปก่อนหนึ่งเม็ดนะ
The was exploding.
ครับ ดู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  กะนี้นึกว่าแบบจะเปิดซ้ายไงวิ่งหลุดสองมาวิ่งหลุดสองมาแล้วง้างโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับ ง้างแบบเต็มข้อ ไป โอ้โห
And that has left him in a heap.
ได้อยู่เฮ้ยโอ้โหสวยเลยล้มอยู่อย่าง นี้
He's got away.
หวานมีล็อกหนึ่ง หวานล็อกสองง้างโอ้โห เป็นยังไง บอกถึงฝีมือของผมดิ
They are grooving.
พูดดิ
Really is quite fabulous.
นี่ถ้าผมเกิดไวกว่านี้นะ ฟีฟ่าท้าเกียนหน้าต้องเจอกับผมอะในงานออฟไลน์อะ
All his own doing.
ขอโทษที่พูดด้วยครับ ดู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 อ่านออกล็อกหนึ่งดูดูล็อกสองแล้วประกบสี่คนน่ะ เปิ้งไปแบบเนี้ย
Moods. I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
คนอะไรมัน พรสวรรค์ ขนาดนี้วะ อีฉาวะ อยากเกิดมา เก่งแบบพี่ฟุก บ้างอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ย
Great ball. Got a goal! And they are dragging it back! Game on again!
ทดเวลาแบบเจ็ดสามนาที
Now the breakaway.
อยากส่งเหมือนกันเพื่อนแต่ล้ำหรือเปล่าไม่รู้
This through ball looks good.
ไม่ได้เลยมันมันมันไม่ไม่ยอมมันชี้ไม่หยุดอ่ะคือผมเป็นคนแบบพอมันชี้แล้วผมก็อยากส่งให้อ่ะ
Well timed, sweet interception.
คือมันจะวิ่งมันชี้อย่างเงี้ยแบบ แบบเนี้ย
Time is up.
นึกออกปะ โอ้ ชี้อ่ะ
Barcelona win it by the odd goal.
Almost nothing in it.
ผมก็แบบเออ ส่ง
Perhaps the draw would have felt fairer. But that's the game, and they have won it at the margin.
แม่งชี้อยู่นั่นแหละ เอาไป สองเม็ดก็พอ
Luuk de Jong, voted man of the match, and deservedly so.
ถือว่าได้ เสียวแมตช์นี้ถือว่า โคตรมันมีโอกาสยิงไป สิบรอบอ่ะ
Your reflections then, Jim?
บอกเลยว่าแบบ โคตรเดือด
Look, this is a good win for me. They know they've got the organisation and the discipline, and
เอาไป ก่อน นะครับ เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างแม่งเล่นเอาเหงื่อแตกเลยนะครับผมแต่สนุกมากเป็นแบบแมตช์ที่ถือว่ามันอยู่นะและผมเชื่อว่านะครับผมมีคนไทยหลายๆคนเลยมี skill play มีความสามารถพิเศษที่เล่นแบบ winning ไม่ศาสตร์เออผมเชื่อว่าคุณเป็นคนสมัยก่อนที่เคย แตะเกมฟุตบอลมาอยู่แล้วนะครับผมและผมจะเอาข่าวดีมาบอกเพราะตอนนี้มีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ในไทยแล้วครับผม เอาละครับผมเรียบร้อยได้เห็นฝีไม้ลายมือการเตะของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาแนะนำนะครับฟีเจอร์เกมกันนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับหลังจากเราเริ่มเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับตัวเกมสามารถ matching หรือว่าไปเจอคู่ต่อสู้ได้ทั้งแบบลุยแบบสโมสรหรือแบบ dream team นะครับซึ่ง dream team เนี่ยเราสามารถที่จะเซตทีมของเราเองได้เลยนะครับให้มีเมสซี่ให้มีเนย์มาร์ให้มีนักฟุตบอลที่เราชอบนะครับได้หมดเลยนะครับแล้วก็แพนได้อย่างเช่นของผมตอนนี้นะครับเป็นบุรีรัมย์ใช่ไหมครับอ่าเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมเราก็สามารถตั้งแบบไหนได้อะไรได้มีโค้ชด้วยนะครับมีโค้ชทีมด้วยแล้วเราสามารถไปหาตัวละครได้นะครับเปิดกาชาได้ด้วยนี่อันนี้แหละที่ผมชอบนะครับเปิดกาชาได้ด้วยซึ่งวันนี้นะครับมีตู้ลิเวอร์พูลมากับ European Club นะครับเดี๋ยวเรามาจัดสองตู้นี้กันแต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนสายฟรีเริ่มกังวลแล้วจานเรื่องสายฟรีเล่นยังไงอะครับเนี่ยต้องเติมเงินหรอมีอีเวนต์กิจกรรมนะครับเห็นลูกบอลบนซ้ายไหมสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวอันนั้นนะครับจะทำให้เราเนี่ยไปเล่นอีเวนต์แล้วก็ได้ของรางวัลมาแล้วเอาตัวละครเนี่ยไปแลกได้นะครับเวลาแลกเราก็จะมาแลกนี่เห็นไหม ใน list ยุโรปหรือว่าอะไรเงี้ยอาเจลีกก็มีนะครับเจลีกก็มีอันนี้เขามาเข้ามาดูเขาก็จะบอกว่าใช้อะไรแลกบ้างโนนี่เห็นไหม หรือถ้าคุณจะเล่นเก็บเงินในเกมนะครับจะเห็นเงินผมเห็นไหมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองใช่ไหมครับเราสามารถเข้ามาแล้วก็ฟิลเตอร์หาได้เลยเลวันดอฟสกี้ อ่าซาฮาเมสซี่ได้หมดเลยนะครับโรนัลโดแล้วเราก็เก็บตังค์มาซื้อเอาแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ของผมวันนี้ผมจะมาจัดกาชากันเลยดีกว่านะครับไม่รีรอแล้วผมไปก่อนเลยหนึ่ง ไป จัดไปห้าดาวลูกพ่อ ออกมา Come on bro เอาวะซูมสนามคนดูเยอะขนาดนี้ ใช่หรือเปล่า ยังไงครับผม แสงสีระยิบระยับกี่ดาว เฮ้ยนี่คือห้าดาวแล้วเหรอ มาว่ะ มาทั้งเสื้อหน้าตาทรงผมลูกเตะ skill play ของเขาเต็มข้อคนเดียวทั้งสนามและนี่คือ ฟาบินโญ่ห้าดาวโอ้โหนี่โอ้สนามเป็นตัว E สู้ออกมาไกลๆผมว่าเขาดีไซน์มาจากไหน ขออนุญาตเข้าทีมมาเลยละกันแต่ยังครับผมยังครับผมยังมีตัวที่เราอยากได้โอ้อันนี้มันการันตีห้าดาวหมดเลยนี่ว่าและสามารถ remaining ได้อีกสองครั้งเท่านั้นนะครับผมปะงั้นเราไปดูห้าดาวตัวต่อไปที่จะเซ็นสัญญากันไปเลยครับพี่น้อง และเบอร์สิบสี่ครับผม ยังไง สีหน้าอย่างนี้ลูกเตะอย่างนี้ โอ้โหโคตรเท่โมเดลตัวละคร โคตรเฟี้ยวและนี่ก็คือ เฮนเดอร์สันนะครับผมโอ้โห ตัวปกเลยนะเนี่ยเออนี่มันราชาตู้เลดยันเกมบอล ตรงปกไปเลยทีเดียว low pass นะครับผมน่าจะเป็นกลางบุกนะครับผมเออถ้าผมไม่แม่นนะผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถนัดเท้าขวาดูมีบอกมาเลยนะอายุสามสิบเอ็ดเดียวนะอายุสามสิบเอ็ดผมฟังแล้วสะดุ้งสามสิบเอ็ดกูยังเล่นกูยังแบบเล่นนั่งเล่นเกมอยู่เลยอะผมมีกลิ่นนะว่าจะได้นะครับผมนายโกยังไงไม่รู้วะ ตู้ลิเวอร์พูลนี้นะครับจะปิดด้วยตัวอะไรครับผม ไป let's go ขออนุญาต มาแล้วมาแน่หรือเปล่ามาแล้วลูกจ๋า นี่ไงเอ้ยเดี๋ยวผมแปลกๆนะไอ้ท่าเตะนี่มันท่าเดียวกันหมดเลยวะ เออผมนึกว่าแบบจะเปิดตัวแบบฟุตบอลเก้าสิบ มาเน่นะครับผมจัดไปเลยแล้วกัน stamina โหด balance โหดนะครับผม ก็เขาเรียกว่าตัวเปิดตัวเปิดเหมือนกันตัวเปิดเหมือนกันอ่ะก็จากกันไปอีกหนึ่งตัวละครนะครับขออนุญาตเซ็นสัญญานะครับเดี๋ยวเราไปตู้ European Cup กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมไป European Cup เซ็นสัญญา เมื่อกี้มีห้าดาวสี่ดาวแล้วก็สามดาว มาครับผมอุ้ย ก็โอ้ยเออมีท่าอื่นบ้างสไลด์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 บุกสไลด์บุกอืมเอาไปเลี้ยงไปก่อน อ่ะนะครับแสดงว่าตู้นี้นะครับมันออกอาจจะออกไม่ตรง rate แต่เลขตรงนี้เห็นไหมครับหนึ่งร้อยห้าสิบบนขวาหนึ่งร้อยห้าสิบลบมาเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วอาจจะมีตัวอื่นอยู่ด้วยนะครับผมดีโก้ฟอรันนะครับผมแบรี่แล้วก็เชกิฟเวนนะครับผมบอกเลยว่าสามตำนานต้องมาอยู่ใน ไอ ดี พี่บ้างละน้องเอ๋ยไป ต้องเม มันต้องเมขออนุญาตไม่ห้าดาว skip ยับ ไม่ห้าดาวกู skip ยับ ยังไงครับผม เฮ้ยไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละสามดาวขออนุญาตไปก่อนเลยแล้วกัน นี่กองหลังสายแทง เจ็ดสิบสอง หลังซ้าย ต่อเนื่องครับ Let's go ไป สี่ร้อยสี่สิบแปดทับร้อยห้าสิบ เอ้ยคนดูเยอะอย่างนี้สี่ดาวขึ้นแน่นอน ยังไง ขอพี่ดูเว้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าหรือเปล่าโอ้คือดาวทำไมดาวมันเยอะกว่าปกติก็ไม่รู้นะเมื่อกี้รู้สึกดาวมันแบบ flip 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 อ่ะ ผมนึกว่าจะห้าดาวซะละ อ๋อมันมี ซี โอ ตรงนี้ครับผมเราจะเห็นรายชื่อนักเตะทั้งหมดนะครับผมที่ไม่ได้ top หน้าตู้นะซึ่งมีหลากหลายทีมมากหลากหลายคนด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราซัดยาวเลยละกันไม่ต้องห่วง let's go boy ไป ขออีกสักสิบที สิบทีขอดูว่าห้าดาวมันจะมาหรือเปล่า ขอดูหน่อยราชาตู้เลด มันจะออกตามตู้หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่อันนี้ไม่มีแน่นอนเฮ้ยสี่ดาวมายังไงครับผม เบอร์สาม และ โคตรหล่อนี่สายสกัด โอเคนะครับผมเป็นสี่ดาวที่ผม <laughs> ขอโทษจริงๆผมก็ไม่รู้จักนะครับแต่ไม่เป็นไรสี่ดาวตัวแรกมาแล้วมีแววสี่ดาวตัวแรกมาแบบนี้คือมีแววมีแววดีแววดีผมขอ skip สักรอบได้ไหม ไปเลย skip เลยปึ้มเบอร์เจ็ด skip อีกรอบ นั่นก็คือโอ้โหมาเจอราดเมริโน่นะครับผมห้าดาวบนขวาบอกเลยว่ามาห้าดาวตัวแรกมาแบบ skip เอ้ยผมขอสูตร skip อีกสองครั้งผมว่ามาอีกสูตร skip นี่ของจริงเว้ย ไปไปไปเบอร์สิบเอ็ดหัวทอง อ่าสามดาวขออีกสองทีนะขอขอ skip อีกสองทีไปไปพี่ชายเอาหน่อย มาว่ะมาว่ะห้าดาวตัวแรกก็มาแล้วสี่ดาวตัวแรกก็มาแล้วเบอร์สิบเจ็ดสีแดง อ่าสามดาวผมว่าดูฉากแหละมาดูฉากอีกสักทีเรายังคาดหวังว่า Legendary จะออกในดีของเรา ยังไงครับไม่ skip เราหลอกหลอกระบบว่าเราจะดูแต่เรา skip โอ้ชัดเลยมันอยากให้เราดูจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วไปดู อยากให้เปิดทีเดียวห้าคนน่ะ มีไหมแต่ว่าผมกดไม่เป็นเหรอ มาครับและนั่นก็คือเอ้ย ยูโรเปียนสีดาว เฮ้บ โหหน้าเด็กมาก เต็มคอ กองหน้าจากบราซิลนะครับผมโรดริโก้นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวขออีกสักสองทีสองทีจริงๆสองทีจริงๆคือมันยังหวังว่าอยากได้ตำนานไงโลภไงเออโลภเอาไปดูฉากนี้แล้วกัน เบอร์แปดเสื้อแดง นั่นก็คือ อ่ายังยังไม่พอต้องไปต่อต้องไปต่อต้องไปต่อมันติดลมติดลม ฮึบ ไม่มาตอนนี้ก็ไม่รู้จะมาตอนไหนแล้วนะน้องชาย จ้าเอ จ้าเอสีดาว ฝาเบอร์เก้า ฮึบ ดีเซโก้ครับกองหน้าล่อเป้านี่เป็นไงโอเค เดี๋ยวก็ขอญาตก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวละครของผมเนี่ยไปจัดทีมก่อนแต่ยังมีอีกหนึ่งอันนะครับผมอยากจะบอกว่าถ้าพี่ๆแบบไม่ได้สายสุ่มกาชาหรือว่ากะเอาจบเลยนะครับผมนี่ก็แบบแพ็คแบบนี้ก็มีนะครับจะเป็นแพ็คที่เซ็นสัญญาแบบหมู่เลยอย่างเงี้ยเหมือนมีเมสซี่มีซัวเรสเข้ามาเลยนะครับผมได้ได้มาเป็นทั้งทีมเลยนะครับอ่านี่แพ็คเมสซี่แพ็คเนย์ม่าเห็นไหมครับก็จะเข้ามาเลย แบบนี้ก็ได้นะครับผม อ่ารวมรวมแบบตัวดังๆอ่าอันนี้ก็แนะนำ gameplay กันหน่อยนะครับผมว่ามีหน้าจออะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดทีมของผมก่อนแล้วกัน เอาละครับผมและสำหรับทัวร์นาเมนต์ eFootball Next Gen League นะครับ สองพันยี่สิบสอง Presented by Bitkub เป็นการแข่งขันของนักกีฬา สิบหก สโมสรฟุตบอลไทยลีก ซึ่งเป็นนักกีฬา e-sport หน้าใหม่ทั้งหมดนะครับที่ผ่านการคัดเลือกทั่วประเทศจนเหลือแค่ หนึ่ง คนสุดท้ายที่เป็นตัวแทนของแต่ละสโมสร โดยใช้เกม eFootball นะครับ สองพันยี่สิบสอง ระบบ พี ซี มาแข่งขันกันนะครับผม การแข่งขันเนี่ยในลีกจะเป็นรูปแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เป็นแบบเกมเดี่ยวเลย เก็บคะแนนเหมือนฟุตบอลจริงๆเลยครับ ระยะเวลาการแข่งขันนะครับ สิบเจ็ด มิถุนายนถึง สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า เริ่มการแข่งขันตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และ YouTube นะครับผม ELEAGUETHailand และอยากจะแนะนำทุกๆคนนะครับให้ไปติดตามนะครับผมเพจ ELEAGUETHailand กันด้วย E League นะครับผมและเว้นวรรค Thailand บอกเลยว่า ELEAGUETHailand ตัวจริงเรื่อง eFootball นะครับผม อ่ะและเพื่อนๆที่สนใจนี่ครับอยากจะเล่นนะครับไม่ว่าจะรำลึกความหลังเล่นกันกับเพื่อน หรือมาทำทีมนะครับคุณก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้ว และวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่แวะมารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยลิ้นเป็นอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับอยากมาดูผมเล่นอีกหรือเปล่าอ่าที่อยากไปดูลืมนะครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เจอกันครับผมลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลชนักลาดไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน